Thai Rang Titan Jeep สีเงินสุดพรีเมียมรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายหรูได้อย่างลงตัว ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ออฟโรดพร้อมดีไซน์สุดเท่ต้องไม่พลาดชมรีวิวนี้อย่างแน่นอน เริ่มจากการออกแบบภายนอก Thai Rang Titan Jeep สีเงินให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน สีเงินเมทัลลิกที่สะท้อนแสงแดดได้อย่างงดงาม เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถในทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ เสริมด้วยเส้นโครเมียมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง บ่งบอกถึงพลังและเอกลักษณ์ของรถสไตล์ไทยแท้ ชุดไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกเส้นทาง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายดีไซน์ที่คมชัด ให้ความรู้สึกทรงพลังล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรดช่วยเสริมลุคแกร่งและสมบุกสมบัน บันไดข้างออกแบบให้แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี เหมาะกับการขึ้นลงในพื้นที่ต่างระดับ มือจับประตูและกระจกมองข้างตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินด้าน เพิ่มความสวยหรูในแบบพรีเมียมส่วนด้านท้ายของรถออกแบบให้มีความหนาแน่นและมั่นคง ไฟท้ายเลดรูปทรงเหลี่ยมดีไซน์เฉียบมาพร้อมกันชนท้ายขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรง พร้อมตะขอลากจูงที่ช่วยให้พร้อมสำหรับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลากพ่วงหรือเดินทางไกลในเส้นทางธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารของ Thai Rang Titan Jeep สีเงินนั้นให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรก วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังคุณภาพสูง ผสมผสานกับวัสดุโลหะสีเงินที่ให้ความหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบให้รับสรีระผู้ขับและผู้โดยสาร รองรับการปรับไฟฟ้าในหลายตำแหน่ง พร้อมระบบระบายอากาศในเบาะเพิ่มความสบายในทุกการเดินทางพื้นที่ภายในกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางเป็นกลุ่ม แผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างลงตัวหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่แสดงผลได้ชัดเจน มาพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงรอบทิศทางให้เสียงคมชัดเต็มพลังทำให้ทุกการเดินทางไม่น่าเบื่อ ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพื่อความสบายสูงสุดของผู้โดยสารทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้หลายแบบสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน ในด้านเทคโนโลยี Thai Rang Titan Jeep มาพร้อมระบบอัจฉริยะมากมายเช่นระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง รวมถึงระบบช่วยควบคุมการลงทางลาดชัน และการทรงตัวอัตโนมัติบนทางลื่นทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด ใต้ฝากระโปรง Thai Rang Titan Jeep ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดใหญ่ ให้กำลังแรงสูงและแรงบิดมหาศาล เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการลุยในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างแม่นยำ ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมพลังได้เต็มที่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบ โหมดออฟโรด หรือโหมดลุยโคลน ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Thai Rang Titan Jeep สีเงินมีการออกแบบช่วงล่างที่แข็งแรงและยืดหยุ่นสูง ใช้ระบบกันสะเทือนแบบอิสระที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม แม้ต้องขับผ่านเส้นทางที่ขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวล ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและมั่นใจ การตอบสนองของคันเร่งทันใจทำให้รู้สึกถึงพลังของเครื่องยนต์ในทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันบ่งบอกถึงความแกร่งและสปิริตของรถในทุกการขับขี่ ความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดเด่นของ Thai Rang Titan Jeep รถคันนี้ติดตั้งระบบความปลอดภัยทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ไม่ว่าจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรก ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งช่วยลดภาระของผู้ขับในระยะทางไกล นอกจากนี้ตัวถังยังใช้โครงสร้างเหล็กแรงสูงที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความคุ้มค่า Thai Rang Titan Jeep สีเงินถือว่าเป็นรถที่ให้ความคุ้มเกินราคา ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่เหนือระดับเหมาะกับทั้งผู้ที่ต้องการรถครอบครัวหรู และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในเส้นทางท้าทาย มันเป็นรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกสไตล์การใช้ชีวิต ตั้งแต่ในเมืองจนถึงการผจญภัยในป่าเขา อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไทยแรงที่ออกแบบโดยคนไทยเพื่อให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศและสไตล์การขับขี่ของคนไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความสูงของช่วงล่างที่เหมาะกับถนนเมืองไทย หรือระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ที่ทนต่ออุณหภูมิสูงในฤดูร้อน ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด เสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ไม่ดังจนเกินไป การขับที่มั่นคงแม้บนเส้นทางที่ขรุขระทำให้รู้สึกได้ถึงความสมบูรณ์แบบของวิศวกรรมไทย ร่วมกับเทคโนโลยีระดับสากลการขับ Thai Rang Titan Jeep สีเงินจึงไม่ใช่แค่การขับรถแต่คือการแสดงตัวตนของผู้ขับอย่างภาคภูมิ เมื่อมองภาพรวม Thai Rang Titan Jeep สีเงินคือรถที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและความทันสมัยได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถออฟโรดธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความภูมิใจในงานออกแบบไทย และเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างและคุณภาพในทุกมิติ สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง แต่ยังให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย Thai Rang Titan Jeep สีเงินคันนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ทั้งรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่เหนือระดับมันคือรถที่สร้างมาเพื่อผู้ที่กล้าจะเป็นตัวเอง ขอบคุณที่รับชมจนจบถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ